ในเรื่องใด หรือจะประกาศอะไรพี่น้องได้ทราบ ก็ขอให้พี่น้องได้พิจารณา นะครับ อย่าเพิ่งไปคิดว่าทุกอย่างราบรื่น เพราะฉะนั้นจงใช้ ความพิจารณาดูนะครับพี่น้องครับ
ทดสอบทดสอบ
พี่น้องสชครับ อันนี้เป็นบันทึก ข้อตกลง ครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนคณะพี่น้องที่เข้าไปร่วมเจรจานะครับได้อ่าน บันทึกข้อตกลงนะครับ ระหว่างสหพันธ์พัฒนาองค์กรชุมชนคนจนเมืองแห่งชาติวงเล็บสช เครือข่ายที่ดินแนวใหม่ชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเองแห่งชาติคทชนะครับกับ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองผู้แทนรัฐบาลนายสุพร อัฏฐาวงศ์ วันที่ 7 มกราคม 2556 เวลา 15:45 น.ณ ห้องประชุมเรือนรับรองประชาชนสำนักงานสำนักปลัด สำนักนายก ทำเนียบรัฐบาล เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2556 สหพันธ์พัฒนาองค์กรชนคนจนเมืองแห่งชาติวงเล็บสช และเครือข่ายที่ดินแนวใหม่ชุมชนท้องถิ่นจัดการตัวเองแห่งชาติวงเล็บคทช ได้เดินทางมาชุมนุมเสนอข้อเรียกร้องต่อรัฐบาลดังนี้ ข้อเสนอของสหพันธ์ 1. ให้คงไว้ เรื่องโครงการบ้านมั่นคงตามแผนยุทธศาสตร์ 5 ปีโดยมีสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนวงเล็บ องค์การมหาชนเป็นผู้รับผิดชอบ 2. ให้รัฐบาลตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหา ที่อยู่อาศัยคนจนเมืองและที่ดินทำกิน โดยมีสหพันธ์พัฒนาองค์กรชุมชนคนจนเมืองแห่งชาติวงเล็บสช เครือข่ายที่ดินแนวใหม่ชุมชนท้องถิ่นจัดการตัวเองแห่งชาติวงเล็บคทช สหพันธ์ สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนวงเล็บองค์การมหาชนและรัฐบาลให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ 16 มกราคม 2556 3. ให้รัฐบาลพิจารณาโยกย้ายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์วงเล็บ นายสันติพร้อมพัฒน์ ออกจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยให้แต่งตั้งคนที่เข้าใจปัญหาคนจน โดยเร็ว ในกรณีที่รัฐบาลไม่สามารถดำเนินการให้สหพันธ์ จะยื่นเสนอรายชื่อ 50,000 รายชื่อเพื่อถอดถอนออกจากตำแหน่ง ข้อตกลงร่วม 1. กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้คงแผนโครงการพัฒนาความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยคนจนในชุมชนแออัด ภายใต้โครงการบ้านมั่นคงไว้เหมือนเดิมตามที่เคยเสนอไว้ ส่วนทางด้านงบประมาณให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนวงเล็บองค์การมหาชน ร่วมกันหารือพิจารณาการดำเนินการดังกล่าวต่อไป 2. กรณีการแต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาของสหพันธ์พัฒนาองค์กรชุมชนคนจนเมืองแห่งชาติวงเล็บสช.นั้น ในวันที่ 16 มกราคม 2556 รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองวงเล็บ สุพรนายสุพร ได้เชิญตัวแทนสหพันธ์พัฒนาคนจนเมืองแห่งชาติประชุมหารือเพื่อจัดทำรายละเอียดกรณีปัญหาข้อเรียกร้องของสหพันธ์และจัดทำร่างคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินของสหพันธ์ เพื่อกราบเรียนท่านนายกพิจารณาลงนามในคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาดังกล่าวภายในวันที่ 23 มกราคม 2556 โดยมีสาระสำคัญ ในร่างคำสั่งดังนี้ องค์ประกอบคณะกรรมการ 1. นายกรัฐมนตรี หรือรองนายกรัฐมนตรีที่ท่านนายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานกรรมการ 2. หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 7 คน 3. ตัวแทนสหพันธ์ จำนวน 7 คน มีรายชื่อดังนี้ นายพรเทพบุรณเดช นางละออชาญการ นายสามารถวีรกุล นายสมบูรณ์สิงห์กิ่ง นายกนกศักดิ์ดวงแก้วเรือน นายสิโรธแววาโอ นายละอองดาวศรีลาน้ำเที่ยง 4 ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 4 คน ด้านกฎหมายออกแบบการเงินพัฒนาดังนี้ 1. นางสาวสมสุขบุญยบัญชา นายสุทินบรมเจต นายไพศิษฐ์พานิชกุล คุณครูประทีปอึ้งทรงธรรม ลงชื่อ บันทึกข้อตกลงระหว่างสหพันธ์พัฒนาองค์กรชุมชนคนจนเมืองแห่งชาติสช.เครือข่ายที่ดินแนวใหม่ชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเองคทช.กับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองผู้แทนรัฐบาลนายสุพรอัฏฐาวงศ์ ร่วมลงชื่อกับตัวแทนเครือข่ายโดยมีนายพรเทพบุรณะ บุริเดชโทษครับ นางละอองชาญการนางจันทร์กั้วพานิชโทษครับนางจันทร์กั้ววิจิตรนายสมบูรณ์สิงห์กิ่งนายสนั่นอุ่นให้ผลนางอารามศรีจันสุขศรี นายสามารถวีรกุล นางสนองรวยสูงเนิน ครับ ต่อไปจะเรียนเชิญท่านรองเลขานายกรัฐมนตรีนะครับท่านสุพร อัฏฐาวงศ์ได้กล่าวให้กำลังใจพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้อง ผู้ทุกข์ยากทุกท่านครับพี่น้องครับ เรามันก็ลูกคนจนด้วยกันเนาะ ใช่แล้วก็คนนี้แหละที่ถูกม็อบมันสำปะหลังถูกหมากัดสมัยม็อบมันสำปะหลังนะพี่น้อง พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ผมเองสบายใจ ข้อเท็จจริงสิ่งที่พี่น้องต้องการโดยเฉพาะที่วิตกกังวลว่า กลัวจะเอาโครงการบ้านมั่นคงนั้นนะครับของพอช.นั้นนะครับไปอยู่กับการเคหะ บัดนี้ ทางกระทรวงพม.พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสันติพร้อมพัฒน์ ยืนยันหนักแน่นแล้วก็คุยหลายรอบกว่านี้ว่าไม่เอาไปอยู่กับการเคหะเด็ดขาดครับพี่น้องครับ สบายใจไหม พอใจไหม มีความสุขไหม มันต้องอย่างนี้ รัฐมนตรีมันต้องอย่างนี้ ข้อที่สอง สิ่งที่วิตกกังวลว่า ถึงแม้ว่า จะไม่เอาไปอยู่กับการเคหะ แต่งบยุทธศาสตร์แผน5 ปีประมาณ 8,000 ล้าน ก็กลัวว่าเดี๋ยวก็จะไม่ให้พอช.ดูแล เดี๋ยวจะไปให้หน่วยงานอื่นดูแล สรุปก็คือให้สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนเป็นผู้ดูแลงบประมาณ พอใจไหม มีความสุขไหม สบายใจไหม เห็นไหม สำเร็จไหม อย่าร้องไห้สิ ทำไมต้องร้องไห้ด้วยล่ะ ดีใจใช่ไหม ก็เลยน้ำตามันก็เล็ดออกมาหน่อย เห็นไหมกันหน้าเวทีร้องจริงๆด้วยไม่ใช่ผมแกล้งแย่เล่น ผมก็จะไหลไปด้วยเห็นพี่ร้องผมก็จะไหลไปด้วยน้ำตานะ ต่อมาพี่น้อง มันไม่ใช่มีปัญหาเรื่องเฉพาะ เรื่องของบ้านมั่นคง นะครับของสถาบันองค์กรพัฒนาชุมชนพช.แต่อย่างใดที่พวกเราวิตกกังวลจะไปอยู่กับการเคหะ ก็ปรากฏว่ามีเรื่องที่ทำกินเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับเรื่องการ รายละเอียดหลายเรื่องแหละครับเรื่องการสร้างเวรคืนอะไรต่างๆที่กระทบเรื่องการก่อสร้างถนนหนทางไฟฟ้ารถไฟฟ้าอะไรต่างๆมันกระทบในรายละเอียดตรงนั้นเนี่ย ทางคณะตัวแทนของพี่น้อง นะครับซึ่งนำกันหลายๆท่านซึ่งมีคุณพรเทพแม่จงแม่จันนะครับแม่หนงแม่หนองอะไรนี่แหละบ้านผมทั้งนั้นแหละครับพี่น้อง แม่สนองเนี่ย ขอนแก่นเนี่ย บอกว่าตรงนี้เนี่ยที่ผ่านมายื่นเรื่องไปแล้ว อยากจะให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา โดยมีพระท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานหรือ รองนายกรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีมอบหมาย พร้อมกับตัวแทนของพี่น้องร่วมกับตัวแทนของผู้ทรงคุณวุฒิร่วมกับตัวแทนของรัฐบาลในสังกัดรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเดือดร้อนของพี่น้องอีก7ท่าน และให้มีนะครับการประชุมยกร่างคณะกรรมการและอำนาจหน้าที่ โดยผมได้เชิญมาในวันที่ 16 มกราคมเวลาบ่ายโมง แต่มาเฉพาะตัวแทนพี่น้องอย่ามากันเด้อ ถ้ามาแล้วบัดนี้ถ้าข้าวเที่ยงผมก็ยังไม่ได้กินเลย ประชุมสองรอบยังไม่ได้กินเข่าเลยพี่น้อง ตัวแทนจะมาประชุมกับผม วันที่ 16 เวลาบ่ายโมงเพื่อยกร่างคำสั่งเสนอท่านนายกนะครับโดยจะเสนอนะครับให้จบภายในวันที่ 16 และจะเสนอท่านนายกภายในวันที่ 23 อีกอาทิตย์เดียวครับพี่น้องครับ ดีใจบ่ โอ้ยมาต้องร้องไห้ละเศร้าเศร้าเศร้า นะครับและวันที่ 23 โดยมีเนื้อหาร่างคำสั่งที่ทางตัวแทนคุณสามารถนะครับวีรกุลได้อ่านไปแล้ว พี่น้องที่รักหลายครับ และในข้อที่พี่น้อง เสนอข้อเสนอของสหพันธ์นั้นนะครับพี่น้องเสนอในส่วนของท่านรัฐมนตรี เราก็จะนำเสนอให้แต่ถ้ารัฐบาลจะว่าอย่างไงพี่น้องก็มีภาคประชาชน 50,000 ชื่อก็พี่น้องก็ว่ากันไปส่วนนี้เป็นข้อเสนอแต่ในส่วนเรื่องความเดือดร้อนบัดนี้นะครับทางตัวแทนของรัฐบาลคือผมนั้น ได้ เจรจาเป็นที่ยุติและพอใจของตัวแทนของพี่น้องเรียบร้อยครับขอเสียงปรบมือดังๆพี่น้องครับ นี่คือความสุขใจ ของคนอีสานอย่างแลมโบ้อีสานเนี่ย ได้มาทำงานนะครับประสานงานกับตัวแทนจนเป็นที่พอใจ ไม่ตบมือให้แลมโบ้เบื้องนี้ พอใจบ่พี่น้อง มีความสุขบ่ หิวข้าวบ่ ไม่หิวเนี่ยบางคนก็หิวหรือไม่หิวเนี่ยบางคนก็หิวบางคนก็ไม่หิวแต่โดยเนื้อหาสาระทุกอย่างวันที่ 16 เราคุยกันหลังจากได้คณะ กรรมการเรียบร้อย เดือดร้อนเรื่องอะไรท่านคณะตัวแทนเนี่ยครับพี่น้องเนี่ยคณะตัวแทนพี่น้องที่เป็นกรรม